Glycolysis สิ่งมีชีวิตสามารถใช้โมเลกุลหลายชนิดในอาหาร ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เป็นแหล่งพลังงานสำหรับกิจกรรมต่างๆได้ เซลล์จะเปลี่ยนพลังงานพันธะในโมเลกุลเหล่านั้น ในปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ในกระบวนการ glycolysis และวัฏจักรเครบส์ พลังงานที่เกิดขึ้นในกระบวนการทั้งสอง จะนำมาใช้สร้าง ATP ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เป็นตราสารพลังงานของเซลล์ โดยกระบวนการ Substrate Level Phosphorylation และ Oxidative Phosphorylation ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้บทบาทของกระบวนการ glycolysis ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนี้ และการสังเคราะห์ ATP ในกระบวนการนี้ บทบาทของกระบวนการ glycolysis Glycolysis เป็นกระบวนการเริ่มต้นในการเก็บเกี่ยวพลังงานพันธะจากโมเลกุลของอาหาร กระบวนการนี้จะเกิดในไซโทพลาซึมของเซลล์ยูคาริโอต ถ้าเราเริ่มต้นจากโมเลกุลของกลูโคส เมื่อสิ้นสุดกระบวนการ glycolysis กลูโคสซึ่งประกอบด้วยคาร์บอน 6 อะตอม จะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวตซึ่งประกอบด้วยคาร์บอน 3 อะตอม อิเล็กตรอนที่เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในระหว่างกระบวนการ glycolysis จะถูกส่งไปให้โมเลกุลของ NAD เกิดเป็น NADH นอกจากนั้นยังได้พลังงานในรูปของ ATP อีกด้วย Glycolysis ประกอบด้วย 2 เฟส คือ Energy Investment Phase และ Energy Payoff Phase Energy Investment Phase เซลล์จะต้องลงทุนใช้ ATP เป็นจำนวน 2 โมลต่อ 1 โมลของกลูโคส ส่วนใน Energy Payoff Phase นั้น เซลล์จะได้ ATP จำนวน 4 โมล NADH จำนวน 2 โมล ไพรูเวตและน้ำอย่างละ 2 โมล ใน Energy Investment Phase กลูโคสจะถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคส 6 ฟอสเฟต ในปฏิกิริยานี้มีการใช้ ATP จำนวน 1 โมล กลูโคส 6 ฟอสเฟตจะถูกเปลี่ยนเป็นฟรุกโตส 6 ฟอสเฟต จากนั้นฟรุกโตส 6 ฟอสเฟตจะถูกเปลี่ยนเป็นฟรุกโตส 1 6 บิสฟอสเฟต ในปฏิกิริยานี้ต้องใช้ ATP จำนวน 1 โมล จากนั้นฟรุกโตส 1 6 บิสฟอสเฟตจะถูกเปลี่ยนเป็นไดไฮดรอกซีอะซิโตนฟอสเฟตและกลีเซอรัลดีไฮด์3ฟอสเฟต ทั้งสองโมเลกุลประกอบด้วยคาร์บอน 3 อะตอม และโมเลกุลทั้งสองนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปมาระหว่างกันได้ จากนั้นไดไฮดรอกซีอะซิโตนฟอสเฟตและกลีเซอรัลดีไฮด์3ฟอสเฟตจะเข้าสู่ Energy Payoff Phase เมื่อทั้งสองโมเลกุลถูกเปลี่ยนเป็น 1,3 บิสฟอสโฟกลีเซอเรตจำนวน 2 โมล และมี NAD มารับอิเล็กตรอน จากนั้น 1,3 บิสฟอสโฟกลีเซอเรตจะถูกเปลี่ยนเป็น 3 ฟอสโฟกลีเซอเรต ในปฏิกิริยานี้จะเกิด ATP 2 โมลต่อ 1 โมลกลูโคสตั้งต้น จากนั้น 3 ฟอสโฟกลีเซอเรตจะถูกเปลี่ยนเป็น 2 ฟอสโฟกลีเซอเรต และฟอสโฟอีนอลไพรูเวตตามลำดับ ในปฏิกิริยาสุดท้ายของ glycolysis ฟอสโฟอีนอลไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวต ในปฏิกิริยานี้จะได้ ATP 2 โมลต่อ 1 โมลกลูโคสตั้งต้น ดังนั้นจากกระบวนการ glycolysis กลูโคส 1 โมล จะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวต 2 โมล และน้ำ 2 โมล ในกระบวนการนี้ต้องใช้ ATP 2 โมลใน Energy Investment Phase เซลล์ได้ ATP 4 โมลจาก Energy Payoff Phase ดังนั้นจึงได้ ATP สุทธิจากกระบวนการ glycolysis 2 โมล นอกจากนี้ อิเล็กตรอนจากปฏิกิริยาออกซิเดชันจะถูกส่งไปให้ NAD จึงมี NADH เกิดขึ้น 2 โมลจากกระบวนการ glycolysis การสร้าง ATP ในกระบวนการ glycolysis พลังงานพันธะที่เปลี่ยนแปลงไปในระหว่างที่มีการเปลี่ยนแปลงกลูโคสในกระบวนการ glycolysis จะถูกนำมาใช้ในการสังเคราะห์ ATP โดยวิธี Substrate Level Phosphorylation กล่าวคือ หมู่ฟอสเฟตจากสารตั้งต้นจะถูกถ่ายโอนมาให้กับโมเลกุลของ ADP โดยตรง โดยใช้พลังงานที่ได้จากปฏิกิริยานั้น และมีเอนไซม์ไคเนสเร่งปฏิกิริยา ใน glycolysis มี 2 ปฏิกิริยา มีพลังงานพันธะที่เปลี่ยนแปลงไป เพียงพอที่จะใช้ในการสังเคราะห์ ATP โดยวิธี Substrate Level Phosphorylation กล่าวคือ ปฏิกิริยาการเปลี่ยน 1,3 bis phosphoglycerate เป็น 3 phosphoglycerate โดยมีเอนไซม์ phosphoglycerate kinase เร่งปฏิกิริยา อีกปฏิกิริยาหนึ่งคือปฏิกิริยาการเปลี่ยนฟอสโฟอีนอลไพรูเวตให้เป็นไพรูเวตโดยมีเอนไซม์ไพรูเวตไคเนสเร่งปฏิกิริยา ความสำคัญของไพรูเวต ไพรูเวตซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของกระบวนการ glycolysis จะถูกเปลี่ยนแปลงต่อไปอย่างไรขึ้นอยู่กับว่ามีออกซิเจนหรือไม่ ถ้ามีออกซิเจนไพรูเวตจากไซโทพลาซึมจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A ในแมทริกซ์ของไมโตคอนเดรียเพื่อส่งเข้าสู่วัฏจักรเครบส์ต่อไป ในวัฏจักรนี้จะมีปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดขึ้นหลายปฏิกิริยาที่ใช้ NAD และ FAD เป็นตัวรับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเหล่านั้นจะถูกส่งต่อไปยังโมเลกุลต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของลูกโซ่หายใจที่เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรีย พลังงานที่ได้จากการส่งอิเล็กตรอนต่อๆไปนี้จะนำไปใช้สังเคราะห์ ATP ในกระบวนการ Oxidative Phosphorylation ซึ่งจะได้ ATP เป็นจำนวนมาก ถ้าไม่มีออกซิเจน ไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในกระบวนการหมักหรือ Fermentation ได้เอทานอลหรือแลคเตตเป็นผลิตภัณฑ์ในกระบวนการนี้ เซลล์จะไม่ได้พลังงานในโมเลกุลของ ATP เพิ่มขึ้นแต่จะมีการใช้ NADH ดังนั้นกระบวนการหมักจึงเป็นกระบวนการที่ทำให้เซลล์ได้ NAD กลับมาสำหรับการเปลี่ยนแปลงกลูโคสโมเลกุลต่อไปได้การใช้โมเลกุลอื่นนอกจากกลูโคสเป็นพลังงาน นอกจากกลูโคสเซลล์สามารถใช้โมเลกุลอื่นๆเป็นพลังงานโดยกระบวนการ glycolysis ได้ เช่น น้ำตาลฟรุกโตสจะถูกเปลี่ยนเป็นฟรุกโตส 6 ฟอสเฟตเพื่อเข้าสู่ glycolysis กรดอะมิโนบางชนิดได้แก่ อะลานีน ซิสเทอีน ไกลซีน เซรีน ทรีโอนีน และทริปโตเฟน จะถูกเปลี่ยนให้เป็นไพรูเวตเพื่อเข้าสู่ glycolysis กลีเซอรอลที่เป็นองค์ประกอบของไตรกลีเซอไรด์จะเข้าสู่กระบวนการ glycolysis โดยจะถูกเปลี่ยนเป็นกลีเซอรัลดีไฮด์3ฟอสเฟต จะสังเกตได้ว่าเซลล์ไม่สามารถใช้กรดไขมันเป็นพลังงานโดยกระบวนการ glycolysis ได้ เพราะกรดไขมันจะต้องถูกเปลี่ยนเป็น อะซิทิลโคเอนไซม์ A เข้าสู่วัฏจักรเครบส์เท่านั้น จะเห็นได้ว่า glycolysis เป็นกระบวนการที่สำคัญกระบวนการหนึ่งในการใช้โมเลกุลต่างๆเป็นพลังงานของเซลล์ แม้ว่าจะไม่ได้พลังงานในโมเลกุลของ ATP เป็นจำนวนมากก็ตาม คำที่ควรทราบ Energy Investment Phase Energy Payoff Phase Substrate Level Phosphorylation Fermentation.